สวัสดีครับ ผมกฤตนัยคำภูเงินชื่อเล่นนัทครับ ธุรกิจเพื่อนเกษตรฟาร์มและก็เพื่อนเกษตรฟาร์มขนส่งครับธุรกิจหลักก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับก็จะมีกลุ่มเพื่อนเกษตรฟาร์มนี่ก็คือค้าอาหารสัตว์พันธุ์สัตว์ส่วนเพื่อนเกษตรฟาร์มขนส่งนี่ก็จะเป็นรับขนส่งสินค้าทั่วไปครับพืชผลทางการเกษตรสินค้าอุปโภคบริโภคครับ คันแรกเป็นรถมือสองที่ซื้อตามเต็นท์ก็ประสบปัญหาหลายอย่างหนึ่งไม่ค่อยตรงเวลาสองสินค้าผมเสียหายมันก็ทำให้ลูกค้าผมมี feedback ตามมามันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมมาซื้อรถบรรทุกอีซูซุผมมามารู้จักพี่นิยมวงพาณิชย์ครับเป็น เซลล์ของตังปักยโสธรก็พูดคุยกันอยู่พักหนึ่งพักใหญ่ๆเลยครับนานพอสมควรผมก็เลยตัดสินใจเลือกซื้อคันแรกกับพี่นิยมแล้วก็คันต่อมากับพี่นิยมใช้บริการกันมาเรื่อยๆกับตังปักยโสธรครับ ระยะทางที่วิ่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอีสานไปไปภาคกลางระยะทางที่ใช้ไปกลับนะครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลครับสำหรับเหตุผลที่เลือกใช้รถบรรทุกอีซูซุนะครับหนึ่งเลยเรื่องอะไหล่อะไหล่หาง่ายมีทุกที่แล้วก็เรื่องความประหยัดครับศูนย์บริการมีครอบคลุมครับส่วนใหญ่ที่เช็คระยะก็จะมีศูนย์ตังปักยโสธรอำนาจเจริญแล้วก็มุกดาหารครับสามศูนย์เป็นหลักครับแต่ว่าก็จะเป็นตังปักยโสธรบ่อยที่สุดครับ ที่ผมมั่นใจในการนำรถเข้าศูนย์อีซูซุก็เพราะว่าหนึ่งได้ warranty จากทางอีซูซุครับแล้วก็ช่างชำนาญงานแล้วก็สามารถติดตามได้ตลอดครับว่าตัวไหนมีอะไรเสียยังไงบ้างครับสามารถพูดคุยกับช่างได้โดยตรงเลยครับแล้วก็ช่างให้คำแนะนำได้ได้ตรงประเด็นนะครับ ที่เปลี่ยนมาใช้เทเลเทคนี้ก็คือหลักๆเลยคือเสถียรสามารถเช็คสถานะรถได้ real time พฤติกรรมการขับของคนขับการกินน้ำมันของรถเทเลเทคนี้สามารถเช็คการใช้น้ำมันได้ real time ครับเพราะว่ามีเซ็นเซอร์ที่หัวฉีดเลยครับประทับใจอย่างนะครับอีซูซุก็จะมีมีแอปพลิเคชันหนึ่งชื่อว่า My Isuzu จะแจ้งเตือนเมื่อรถใกล้กำหนดเข้าเช็คระยะแจ้งเตือนว่าเราต้องทำอะไรบ้างครับที่สำคัญเลยมีไลน์กรุ๊ปที่ผมสามารถคุยได้โดยตรงกับทางศูนย์บริการครับก็จะมีแบบทั้งทีมช่างทีมฝ่ายขายติดปัญหาตรงไหนก็คือสามารถแจ้งได้ทันการณตอนนั้นเลยครับ